เสียงอ่านสเตตัสจากเพจ Dungtrin วันที่ 15 กันยายน 2564 เนื้อหา ในแง่ของการมีส่วนร่วมทำให้โลกร้อน ด้วยการใช้วิถีชีวิตเชิงอุตสาหกรรมในยุคเรา แค่เด็กเกิดมาก็นับว่านั่นมีส่วนแล้ว โดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่ไฟฟ้าและแอร์ในห้องทำคลอดเป็นต้น แต่เมื่อกล่าวถึงกรรม เราต้องกล่าวถึงเจตนาดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในนิพเพธิกสูตร คือ เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม บุคคลคิดแล้วจึงกระทำกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ คำถามคือ เมื่อใครตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตด้วยเจตนาว่า ฉันจะทำให้โลกร้อนล่ะ ฉันจะเพิ่มอุณหภูมิโลกให้สูงจนปรอทแตกล่ะ หรือได้ภูมิใจเมื่อเห็นจากข่าวว่าฉันทำสำเร็จแล้ว โลกร้อนขึ้นด้วยมือของฉันแล้วจริงๆ ตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรม เราใช้ชีวิตกันมาในแบบที่กลับไปใช้เกวียน ใช้รถม้าเดินทางอีกไม่ได้ แต่เป็นไปได้ที่จะมีตัวใหญ่ระดับหัวๆ คิดประดิษฐ์รถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมา ด้วยเจตนาทำให้สถานการณ์โลกร้อนดีขึ้น ในวงเล็บ แน่นอนว่าต้องเล็งเอากำไรเข้าตัวก่อน หรือช่วยเหลือให้ชีวิตลูกค้าดีขึ้น แต่เมื่อประกอบกิจการอย่างรู้ว่า รถไฟฟ้าช่วยแก้ปัญหาโลกร้อน ก็จัดว่าเป็นเจตนาดีในระดับโลกได้ พูดง่ายๆที่ผ่านมาบาปกรรมในการทำให้โลกร้อนนั้นไม่มีส่วน มีแต่ส่วนใหญ่ที่เจตนาหาทางช่วยให้โลกเย็นขึ้น เช่น ช่วยกันทำวิจัยเป็นหมื่นชิ้น ช่วยกันปลูกต้นไม้ ช่วยกันรณรงค์ใช้พลังงานทดแทน หรือขั้นแย่ที่สุดก็ดูดายยักไหล่ไม่แคร์ ฉันจะใช้ชีวิตตามสบายของฉัน โลกร้อนเป็นอย่างไรก็ช่าง มันเป็นปัญหาของคนอื่นที่มีหน้าที่แก้ไข โลกนี้ยังมีหลายสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้ เช่น เมื่อแกนโลกเอียงมากขึ้น เขตร้อนก็เพิ่มขึ้น ปรากฏการณ์โลกร้อนก็เกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องเข้าใจมีแค่ว่า ถ้าเราทำอะไรได้นั่นแหละเจตนาของเรา กรรมของเรา แต่ถ้าพ้นมือไปทำอะไรไม่ได้ ตั้งใจเจตนาช่วยให้ดีขึ้น หรือซ้ำเติมให้แย่ลงไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่กรรมของเราแล้ว โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ